ที่ห้องเกาะมัตตราศาลากลางจังหวัดชุมพรมีการประชุมกรรมการเตรียมงานโครงการหนองใหญ่มินิมาราธอนเดินวิ่งการกุศลชิงถ้วยรางวัลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยนายสมพร ปัจฉิมเพ็ชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานนายลือชัย มณีศรีกรรมการและเลขาธิการสมาคมชาวจังหวัดชุมพรเป็นเลขาการประชุมที่ประชุมพิจารณาพร้อมกับนายวิชิต ดิลกวิลาศอุปนายกคนที่หนึ่ง นายปรีดาเยี่ยมสวัสดิ์อุปนายกคนที่สองนายนพดลมีวิเศษผู้อำนวยการโครงการชลประทานชุมพรนายจีรวัฒน์สุวรรณลิขิตโยธาธิการและผังเมืองชุมพรพันตำรวจโทสมชายมากอำไพสารวัตรจราจรสภ.เมืองชุมพรนายปวีณวัฒน์คงแก้วหัวหน้ากลุ่มกีฬาและนันทนาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนายสมพร ปัจฉิมเพ็ชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้จัดยิ่งใหญ่โดยการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ แผ่นดินพ่อสร้างที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่นายปรีดาเยี่ยมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า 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 เก้า
ทุกวันนี้เนี่ยในปัจจัย